รู้ว่าตัวไม่มีจริงเพื่อพ้นทุกข์ทั้งปวง รู้ว่าตัวมีตามสมมติเพื่อต้องมีศีลธรรม ชวนอ่านวันละครั้งหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิต วันพุธที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2568 ตามที่ ได้ออกตัวไปแล้วว่า แม้ตั้งใจจะ ชวนอ่านวันละครั้ง แต่ ไปไปมามาผู้ชวน ก็ จะต้องแบ่งเวลาไปทำ เรื่องอื่น ที่ก็มีมากมาย เลยทำให้ ไม่สามารถ ชวนได้ ทุกวัน แต่อ่านวันละครั้งยังอยู่ในวิสัย ของผู้สนใจจะอ่านได้ เพราะหนังสือเล่มนี้ มีความหนา เพียง100กว่าหน้า ขนาดหนังสือก็แค่ A5 คือเป็นหนังสือ เท่ากับพ็อกเก็ตบุ๊ก หนังสือ เล่มบางๆเพียงเท่านี้ คนที่เป็นนักอ่านก็อ่านจบได้ ภายในไม่ถึงครึ่งวัน ดังนั้น ก็จึงอยู่ในวิสัยที่อ่านได้ทุกวัน ใครอ่านได้ทุกวัน ก็เป็นอันรับประกันได้ว่า ยังไงยังไงก็จะต้องเข้าใจในที่สุด เหมือนกับครั้งที่ผู้เขียน ยังเป็นสามเณร ที่อ่าน สูตรเว่ยหลางที่หลวงปู่พุทธทาส แปลมาจาก ภาษาอังกฤษอีกที <laughs> ทั้งที่ท่าน มีเชื้อสายจีน แต่ หนังสือเล่มนั้นท่าน แปลมาจาก เล่มที่แปลเป็นภาษาอังกฤษไปแล้ว ส่วน ภาษาจีนก็คงจะเอามาประกอบกัน นายตะวันซึ่งยังเป็นสามเณรอยู่ อ่านครั้งแรก ไม่เข้าใจ ก็เลยตัดสินใจว่าในชีวิตนี้จะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ ให้เข้าใจแจ่มแจ้งให้ได้ ดังนั้นเมื่ออ่านจบไปครั้งหนึ่งแล้วไม่เข้าใจมันก็ติดใจอยู่ พอมีเวลาก็วนกลับมาอ่านครั้งที่สอง ครั้งที่สามเรื่อยไปจนนับไม่ถ้วน คืออย่างน้อยๆหนังสือเล่มนั้นก็ อ่านในครั้งที่ยังเป็น เด็กวัยรุ่นเป็นสามเณรอยู่นั้นไม่น้อยกว่า100 ครั้ง ก็ยังเข้าใจได้อย่าง คลุมเครือแต่ก็ ดีกว่า อ่าน5 ครั้ง10 ครั้งแรก อยู่แล้ว นี่คือ ความไม่ยอมแพ้ คือเมื่ออ่านไม่เข้าใจ แต่เรามั่นใจอยู่ว่า หนังสือเล่มนั้นมันมีค่าควรอ่าน ก็ เจียมตัวเองว่า สติปัญญาของเรามันยังไม่ถึง ก็จึงไม่เข้าใจ วิธีหนึ่งที่จะเข้าใจให้ได้ก็คืออย่าไปแพ้ อย่าไปถอดใจ จะต้องหาโอกาสอ่านใหม่ให้เข้าใจให้จงได้ นี่ถ้ามีใคร ที่ ตั้งใจจริงอย่าง นายตะวันมันก็ต้องเข้าใจในที่สุด อย่าง ตอนเป็นเณร นายตะวันอ่านสูตรเว่ยหลางไม่เข้าใจ แต่พออ่านมาจนกระทั่งบวชพระ คือผ่านมาเป็น10 ปี มันก็เข้าใจได้ ถึงคราวมาอ่าน หนังสือคำสอนของฮวงโป ที่ถ้าจำไม่ผิดก็หลวงปู่พุทธทาส นั่นกระมังเป็นคนแปลเหมือนกัน ก็จึงเข้าใจได้ อย่าง แม้ไม่ง่าย แต่ก็ ไม่ยาก อีกแล้ว คือพอเข้าใจ เนื้อหาหนังสือสูตรเว่ยหลางได้ ก็เข้าใจเนื้อหา หนังสือคำสอนของฮวงโปได้ นี่ คือประวัติของผู้เขียนเมื่อครั้งที่ยัง เป็นเด็กวัยรุ่นเป็นสามเณร ลูกๆหลานๆคนรุ่นหลังก็เหมือนกัน ถ้าอ่านหนังสือเล่มไหน แล้วยังไม่เข้าใจ ก็อย่าเพิ่งไปโยนทิ้ง ให้หยิบมาอ่านบ่อยๆ ลองอ่านหนังสือสาระสำคัญการมีชีวิต ซึ่งเป็นหนังสือเล่มสุดท้ายของปู่ตะวันกันดู ก็ได้ ปู่ตะวันตั้งใจที่จะใช้ภาษาให้ มันอ่านเข้าใจง่าย แม้มันจะ ต้องเบียดเสียดยัดเยียดด้วยเนื้อหาเพราะว่าตั้งใจ จะเขียนให้มันเป็นเล่มบางๆ ก็ เพียรอ่านไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็จะต้องเข้าใจจนได้ หรืออย่างน้อยๆ ถ้าตอนที่ปู่ตะวัน ผู้เขียนยังมีชีวิตอยู่ หากอ่านแล้วไม่เข้าใจคืออ่านยังไงยังไง ซ้ำกี่ครั้งก็ยังไม่เข้าใจ วิธีสุดท้ายก็คือหาโอกาส มา ปิกนิกแคมปิ้ง ที่ สวนจันทร์เดือนแรมรอนสื่อตะวัน ปทุมธานีนี้ สัก 2-3 คืน คือสงสัยในประเด็นไหนๆก็ มาขอให้ผู้เขียนช่วย ไข แล้วตัวเองก็จะได้ถามกัน ตรงๆนะ ตรงนั้น คือต่อหน้าต่อตา ก็จะ มีโอกาสเข้าใจได้ไม่ยาก เพราะ จะได้ เอาสิ่งที่ไม่สามารถเขียนลงไว้หมดนั้น มาเพิ่มเสริมให้ ก็ เป็นทางที่จะทำให้เข้าใจได้ อยู่แล้ว ส่วนเมื่อหลังจาก ปู่ตะวันตายไปอันนั้นแหละก็ จะต้อง ใช้ความเพียรพยายามเอง แล้วก็ไปหา แหล่งต้นตอ หรือ หนังสือตำราเล่มอื่นๆที่ท่าน เขียนขยายความเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆไว้ เพิ่มเติมเอาเองก็จึงจะเข้าใจได้ นี่ก็เป็นอันว่า ผู้ชวน ไม่ได้ชวนทุกวันแบบที่ตั้งใจ แต่เพราะ แชร์หรือโพสต์ ผ่านสื่อโซเชียลเอาไว้ มันไม่ใช่ความลับไม่รอดสายตาเรียกกลับคืนมาดูใหม่เมื่อไรก็ได้อยู่แล้ว ดังนั้นมันก็เลย แม้ ในชีวิตจริง โลกใบแท้มันไม่สามารถชวนได้ทุกวัน แต่ใน ชีวิต จำลอง โลกใบเทียม บน ไซเบอร์อินเทอร์เน็ตมันก็เผยแผ่ อยู่ทุกวัน <laughs> ก็เลยเป็นอันเหมือน ชวนทุกวันอยู่แล้วเหมือนกัน ส่วนผู้อ่านก็ดังกล่าวมาแล้วนั้นว่า ยังอยู่ในวิสัยที่ จะอ่านได้ทุกวัน แม้ อ่านไม่ได้จบทุกวันก็ อ่านวันละหน้าสองหน้าก็ ยังดีคือยังอยู่ในวิสัยที่ สามารถจะทำได้ ก็หวังว่าทุกคน จะไม่พลาดโอกาส แล้วก็จะไม่ ละความเพียร ไปเสีย และอย่าประมาท คำว่าอย่าประมาทก็คืออย่าเพิ่งชะล่าใจคิดว่า หนังสือเล่มนี้ตัวเองจะอ่านให้เข้าใจได้ง่ายๆ ด้วยความรักเคารพนับถือ แม้แต่พระลูกพระหลาน ที่ได้เรียนบาลีจน เป็นปริญญาเอก จบปริญญาธรรม9ประโยคแล้ว กระทั่ง นักเรียนนักศึกษาครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัย เรียนจนเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ก็ใช่ว่า จะอ่านหนังสือประเภทนี้ เข้าใจได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง เพียงแค่ใช้ตรรกศาสตร์ <laughs> หรือปรัชญาที่ ตนเอง เรียนมาจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญนั้น คือในแง่นั้นๆ หลายท่านก็ย่อมจะเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ดี ยิ่งกว่า นายตะวันผู้เขียนหนังสือเล่มนี้อยู่แล้วอันนั้นคือ คนเราทุกคนเกิดมา รู้กันคนละแง่ ลึกซึ้งกันคนละด้านอันนี้เป็นธรรมดา ก็ไม่ได้ ไปยกตัวเอง อวดว่ารู้มากกว่าใครเพราะมันไม่มีตัวสำหรับจะให้ ยก <laughs> คือถ้ายังมีตัวอยู่มันก็เขียนหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ อย่างน้อยๆแม้ใน ชีวิตตามปกติของปุถุชน มันก็มักจะเวียนวนอยู่กับเรื่องความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนคนสัตว์อันนั้นเป็นธรรมดา ผู้เขียนไม่ได้อวดตัวเองว่าเป็นผู้หลุดพ้นหรือสลาย อัตตาตัวตนคนสัตว์ได้อย่างสิ้นเชิงแล้วจริงๆแต่มีกติกาว่า ตอนจะเขียนหนังสือเล่มนี้ จะต้องไม่มีความยึดมั่นถือมั่นหรือความรู้สึกว่า มีตัวตนคนเขียนอยู่ ถ้ารู้สึกอย่างนั้นก็จะต้อง วางคีย์บอร์ดหรือ เลิกละวาง การเขียนนั้นเอาไว้ก่อน จนกว่าจะไปเจริญจิตภาวนา เจริญสมถวิปัสสนามาใหม่ ให้ใจมันว่าง จากตัวตนคนสัตว์ได้นานๆนานชั่วระยะเวลาที่นั่งเขียนหนังสือเล่มนี้ อยู่ได้ ก็เลยได้บอกมาตั้งแต่ ต้นแล้วว่าหนังสือนี้มันมีความพิเศษ อย่างหนึ่งก็คือ เขียนในขณะที่ผู้เขียน ว่างจากตัวเอง <laughs> เพื่อไม่ให้ อัตตาตัวตนหรือตัวเองนั้นมัน เข้าไปก้าวก่ายสิ่งที่เขียน ผู้อ่านก็เหมือนกันถ้าดีที่สุดก็ต้องอ่านอย่างว่างจาก ตัวเอง <laughs> เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อ่านหนังสือเล่มนี้ในขณะที่จิตว่างจากอัตตาตัวตนคนสัตว์ ว่างจากตัวกูของกู กูมึงมันฉันเธอได้ แล้วอ่านแบบ ที่พระท่านเรียกว่ายถาภูตญาณทัศนะคือเห็นตามที่มันเป็นจริงอยู่อย่างไร ธรรมชาติเป็นอยู่อย่างไรก็มองเห็นเป็นอยู่อย่างนั้น แล้วก็อ่านหนังสือนี้คู่กันไป ในฐานะที่เป็นหนังสือที่แสดง ความจริงตามธรรมชาติที่มันเป็นจริงอยู่อย่างไรนั้น เนี่ยถ้าทำจิตได้อย่างนี้แหละจึงจะอ่านหนังสือเล่มนี้ได้อย่าง เข้าใจชัดเจน แจ่มแจ้ง กระทั่งแทงตลอดได้ ก็เป็นอันว่า อย่าได้ชะล่าใจก็ให้ อ่านด้วยความ ไม่มีตัวตนคนอ่านด้วย อย่างนั้นแหละดีที่สุด มาวันนี้ที่ กลับมาชวนอ่านก็ เคยได้ชวนมาแล้ว เอาเนื้อหา บทแรกคือความจริงแท้ อธิบายไป แม้ไม่หมดแต่ก็พอสมควรจนขึ้นมาถึงบทที่สอง ความจริงเทียม ยังไม่ได้ เท่าใดก็ ละหรือ ร้างราไปไม่ได้ชวนอ่านเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังอยู่ในเนื้อหา บทที่สอง ความจริงเทียม ส่วนบทที่สามบทที่สี่ความหลุดพ้นหนทางธรรมอันนั้น คงต้องรอกันอีกยาวนาน เป็นนั้นว่า ความจริง ที่มนุษย์เรายังสับสนอยู่เนี่ยมันก็เพราะมันมีความจริงแท้กับความจริงเทียม ภาษาพระท่านเรียกว่ามันมีปรมัตถ์กับสมมติ ปรมัตถ์ก็คือความ จริงแท้คือจริงตามธรรมชาติธรรมดา กับ สมมติคือจริงเทียม จริงตามเงื่อนไขจริงตามเหตุปัจจัย ตามสมมติบัญญัติที่คนที่สัตว์ไปบัญญัติสมมติขึ้นมา ถ้าเปลี่ยนเงื่อนไขเปลี่ยนคำบัญญัติ ความจริงอย่างหลังนี้มันก็เปลี่ยนเป็นไม่จริงไปได้ อันนี้คือความจริงเทียม แต่แม้มันจะ ไม่แท้แต่มันก็ไม่เท็จ คือความจริงเทียมตามสมมติเนี่ยมันไม่ใช่ความเท็จมันก็เป็นความจริงอีกชนิดหนึ่ง แต่มันจริงตามเงื่อนไขขึ้นมา และมันก็เป็นสิ่งที่จะต้องมี แบบที่ กล่าวหรือเขียนเอาไว้ว่า สมมติก็ต้องมีปรมัตถ์ก็ต้องหมาย สมมติก็ต้องมีเพราะในบางแง่บางมุมมันสำคัญจำเป็นยิ่งกว่าปรมัตถ์เสียอีก คือในแง่ของสังคมมนุษย์ สมมตินี่แหละมันสำคัญกว่าปรมัตถ์ เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่สรรพสัตว์ทั้งสิ้นเข้าไม่ถึงปรมัตถ์อยู่แล้วก็ติดอยู่กับสมมติกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการรู้ตามสมมตินี้ภาษาพระท่านก็มีท่านเรียกว่าสัมมติโกสัลโลนะ ก็คือความฉลาดในสมมติ และมนุษย์อยู่ได้สังคมมนุษย์อยู่ดีก็เพราะว่ามีความฉลาดในสมมตินี่แหละ เพราะฉะนั้น ความจริงเทียมหรือจริงตามสมมตินี้มันก็เลย สำคัญจำเป็นต่อสังคมมนุษย์ ในที่นี้ก็เลยสรุปเอาไว้ในคลิปนี้สรุปเอาไว้ว่า รู้ว่าตัวไม่มี เพื่อที่ จะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง รู้ว่าตัวมีตามสมมติเพื่อต้องมีศีลธรรมมันก็คืออย่างนี้แหละ คือรู้ ความจริงแท้ รู้จนถึง ละวางจางคลายจากอัตตาตัวตนคนสัตว์อันตนยึดมั่นถือมั่นอยู่ตามสมมตินั้นได้จริงๆแบบนั้นพอไม่มีตัวไม่มีตนมันก็ไม่มีคนสำหรับที่จะเป็นทุกข์อีกมันก็หมดทุกข์ทั้งปวง สิ้นไปแม้กระทั่งเกิดแก่เจ็บตายก็คือไม่ต้องมีคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายอีก เหมือนที่หลวงปู่พุทธทาสว่าหมดกูก็หมดกรรม <laughs> หมดคนก็ไม่มีใครเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยก็อันนั้นคือรู้แบบแรกคือรู้ว่าตัวไม่มีอยู่จริง ส่วนรู้แบบหลังก็คือรู้ว่าตัวมีตามสมมติอันนี้ก็เพื่อที่ จะได้อยู่ร่วมกัน ฉัน มวลมนุษย์และสรรพสัตว์ <laughs> คือ อยู่ตามปรมัตถ์ก็คือตามธรรมชาติธรรมดานั่นแหละแต่เราอยู่สัมพันธ์กันตามสมมติก็เลยจะต้อง มีศีลธรรมเข้ามากำกับเพื่อให้ อยู่ดีมีสุข คือตัวเองมีสันติสุขสังคมมีสันติภาพ นี่ก็คือ รู้ว่ามี <laughs> ตามสมมติ ก็ เพื่อที่จะต้องมีศีลธรรม แบบนี้แหละก็จึงจะเรียกว่าเป็นการรู้แบบไม่ขาดตกบกพร่อง ส่วนที่ยังรู้แบบกระท่อนกระแท่น กระปิดกระปลอยขาดตกบกพร่องกันอยู่ ก็รู้แบบตาบอดคลำช้าง สุดท้ายก็เอามาเถียงกัน แบบ รู้ปรมัตถ์ ก็เอาไปขัดสมมติ <laughs> รู้สมมติก็เอาไปขวางปรมัตถ์ ก็คือรู้ปรมัตถ์แบบ ประปรายหรือยังคลุมเครือพร่ามัวอยู่ก็เอาไปขัดสมมติ พอรู้สมมติแบบติดจมงมงาย <laughs> ก็เอาไปขวางปรมัตถ์สุดท้ายคนที่เสียประโยชน์ก็คือตัวเอง ก็ฝากเอาไว้ถ้าไม่อยากจะเสียประโยชน์เบื้องต้น ก็คลิก ลิงก์ดาวน์โหลดหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิต ขึ้นมาอ่านกันแล้วท่านจะไม่ ผิดหวังครับ